สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการดูลายมือทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์อ้อยนะคะจะมาสอนเกี่ยวกับการดูลายมือนะคะ เครื่องหมายดีๆนะคะ บนฝ่ามือนะคะ ได้แก่เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ ที่เกิดขึ้นตรงเนินจันทร์นะคะ เครื่องหมายสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นบนเนินจันทร์นี้นะคะ ให้ทายว่ามีความคิดสร้างสรรค์ มีญาณปัญญานะคะ เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ เกิดที่เนินอังคารนะคะ หมายถึงมีความอดทน กล้าหาญ ประสบความสำเร็จนะคะ เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ ที่เกิดขึ้นในเนินอังคารกลางนะคะ ได้ลาภยศสรรเสริญ ชื่อเสียงเงินทองนะคะ และก็เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ ที่เกิดขึ้นในเนินอังคารต่ำนะคะ มีชื่อเสียงในหน้าที่การงานนะคะ และก็เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ ที่เกิดขึ้นบนเนินพุธนะคะ ให้ทายว่านะคะ เก่งในการทำธุรกิจสติปัญญาดีนะคะ เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ เกิดขึ้นในเนินพฤหัสนะคะ ให้ทายว่าโชคดีด้านการค้าเป็นนักพูดที่ดีนะคะ และก็เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ เกิดขึ้นที่เนินศุกร์นะคะ ก็ให้ทายว่านะคะ เป็นคนที่มีสัญชาตญาณที่เข้มแข็งนะคะ มองโลกในแง่ดีนะคะ เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ เกิดขึ้นที่เนินเสาร์นะคะ ให้ทายว่านะคะ เป็นคนมีพรสวรรค์ในการค้นคว้าด้านวิชาการนะคะ และก็เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ ที่เกิดขึ้นในเนินเนปจูน ให้ทายว่ามีพลังความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องกดหัวใจกดไลค์ให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ